แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ วันนี้ <laughs> Bike DIY จะพาทุกคนมาถอดโม่ของล้อ Fulcrum นะครับผม ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะเขา เจ้าของล้อบอกว่า Fulcrum ผมก็ Fulcrum ตามนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาอ่าน Fulcrum หรือ F U L นี่ ไม่รู้มีใครเคยใช้หรือเปล่ารุ่นนี้ C นี่ขึ้นคล้ายๆแบบแนว จี สาม นะครับ เจ้าของล้อบอกว่าโม่เนี่ยมันรู้สึกแปลกๆ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ผมหมุนดูมันก็ลื่นดีนะ ลองหมุนกันดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้นี่เป็นดุมคาร์บอนด้วย คาร์บอนด้วย เป็นเซรามิกด้วยนะครับ ลูกปืนเป็นเซรามิกด้านนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่ามันเป็นยังไง เขาบอกว่ามันรู้สึกแปลกๆ รู้สึกไม่รู้ยังไง ฝืดๆหรือยังไง ผมก็ยังไม่รู้ แต่เจ้าของล้ออธิบายแบบนั้น แต่อยากให้ผมลองแกะดูนะ อยากให้ลองแกะดู ส่วนตัวแล้วไม่เคยแกะล้อรุ่นนี้มาก่อนนะครับ อ่ะ ผมว่ามันลื่นดีนะ แต่เจ้าของล้อยังให้แกะก็เลยต้องแกะนะครับ เอ้า ผมว่ามันก็ลื่นดี ลื่นใช้ได้เลย นะครับ ลื่นใช้ได้เลย ลื่นไหม ลื่นนะ เสียงลูกปืนคลืดคลืดก็ไม่มีครับ เสียงคลืดคลืด เสียงแบบเหมือนลูกปืนแตกก็ไม่มีเลย รู้สึกสะเทือนอยู่นิดเดียวนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ เอาเป็นว่า มาดูเครื่องมือในการที่จะแกะวันนี้นะครับ ผมก็ลองเซิร์ฟๆดูแล้วว่ามันต้องใช้ประแจเบอร์สิบ เบอร์สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ในนี้ผมผมก็เตรียมมาแล้วก็ประแจหกเหลี่ยมเนาะ เบื้องต้นก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเจอแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ มันจะเป็นเกลียวหมุนกลับด้านนะครับ เกลียวหมุนขวาเนาะ ไม่ใช่เกลียวซ้ายนะครับ หมายความว่ามันต้องหมุนออกมาทางนี้ ก็ถูกต้องแล้ว แต่ว่ามันเป็นเกลียวกลับด้านนะครับ แต่ทางด้านนี้หมุนออกปกตินะครับ ทางด้านนี้นะ หมุนออกปกติ แต่ถ้าเราจะถอดฝั่งเนี้ยใช้หกเหลี่ยมอย่างเดียวก็พอนะครับ ใช้ประแจเข้าไปจับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เบอร์สิบเจ็ด แล้วจากนั้นก็เอา แจหกเหลี่ยมสอดเลยนะครับ ออกแรงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เขาจะหลุดออกมาเองนะครับ เห็นไหม เนี่ย เป็นคล้ายๆกับแหวนนะครับ เป็นคล้ายๆกับ ประแจแหวนอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะมีชุดบูทนะครับ บูททำไมมันหมุนออกง่ายจังเลย ปกติมันต้องออกแรงเยอะกว่านี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ามีการถอดมาแล้วหรือเปล่านะครับ ดึงก็สามารถดึงออกมาได้ตรงๆนะ เฮ้ยติดอะไร ติดอะไรจ๋าทำไมหมุนออก หมุนออกยากจังเลย อืมปกติมันน่าจะดึงออกได้เลยนะครับโอ้โหดูจาระบีแล้วก็ดูจาระบีแล้วก็น่าจะเอาเรื่องเหมือนกันมันน่าจะดึงออกตรงๆได้นะ อืม อืม ติดเหมือนติดอะไรสักอย่างแต่ไม่มีอะไรติดแล้วนะ แต่มันจะไปร่องลูกปืนตรงเนี้ย นะ ส่วนมากแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ที่ผมเคยถอดได้หลายล้อเนาะ เอ้าออกมาแล้วนะครับอืมต้องใช้แรงนิดนึงนะเนี่ยภายหลังเนี่ยมาดูว่าโม่เนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะกลมๆนะครับก็คือตอนที่เราดึงออกเนี่ยถ้าดึง ไม่ตรงเหลี่ยมมันนะครับมันจะดึงออกยากมากนะครับเห็นไหมครับมันจะมันจะล็อกนะครับ น่าจะเป็นเทคโนโลยีของ Fulcrum ว่า ป้องกันการหลุดของโม่อะไรอย่างนี้นะครับ หลุดออกจากตัวแกนดุมนะครับ ก็ให้หมุนหานะครับหาร่องของเขานะครับลองนะครับเห็นไหมครับมันจะหมุนดึงออกง่ายๆเห็นไหม มาดูตรงนี้มันจะเป็น มันเป็นช่องรูบิดเบี้ยวอยู่นะครับ ภายหลังนี้ผมมาสังเกตถึงรู้ว่าอ๋อเขามีเทคโนโลยีป้องกัน การหลุดตัวของโม่ออกจากดุมด้วยนะครับ เวลาใส่แล้วก็นะ เวลาใส่ไหม เราจะหมุนตัวเข้าไปนะครับ หมุนตัวเข้าไปแล้วก็ใส่ได้เลย นะครับเวลาถอดถ้าไม่ตรงเหลี่ยมเนี่ยมันจะหลุดออกมาไม่ได้นะครับต้องหมุนนิดนึง แกรกเรียบร้อยนะครับโอเคครับตัวแกนก็ปกติดีลูกปืนปกติดีนะครับ ตรงนี้ไม่ไม่ได้คลอนไม่ได้เกิดความเสียหายนะครับลื่นดีโอเคเดี๋ยวเรามาดูโม่ เดี๋ยวผมขอวางล้อไว้ก่อนนะครับตรงนี้ลูกปืนสองตลับเนาะตรงนี้ลูกปืนสองตลับ เดี๋ยวนะลูกปืนตรงนี้เป็นยังไง เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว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 ทำไมมันรู้สึกเอ้า ทำไมมันออกมาง่ายๆแบบนี้ ปกติมันไม่ได้ออกมาง่ายๆนะครับเนี่ย มันไม่ได้ออกมาง่ายๆนะ โม่หลวมป่ะ เหมือนโม่จะหลวมนะครับ เช็ดจระบีออกเพื่อจะจะดูข้างในนะครับดูลูกปืนดูอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ใช่จระบีซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็เป็น คล้ายๆมีมีน้ำเข้าไปด้วยนะครับประมาณนั้นนะ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมเช็คนะครับจน น่าจะคิดว่ามีตัวเดียวนี่แหละนะ ก็คือในโม่เนี่ยมันมีลูกปืนสองตลับนะครับ ตลับแรกอยู่ตรงนี้นะครับรับแรงกดอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวที่สองก็คืออยู่ตรงนี้นะครับที่มันหลุดออกมาเองนะ ก็คือปรากฏว่าตรงเนี้ย มันเริ่มหลวม หรือว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีที่เขาทำมาแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ตามปกติแล้วเนี่ย จุดนี้ที่ผมเคยถอดโม่นะ มันจะต้องหลุดออกมาเองไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีแรงแรงกดแรงฝืดแรงหนืดอยู่บ้างนะครับ ตรงนี้นะ จุดจุดนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหามาก เพราะว่ามันยังไม่ได้หลวมมากนะครับ แต่ดูบ่าลูกปืนตรงนี้เห็นไหม จุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้นะครับ มันมีการเหมือนให้ตัวได้นะครับ เนี่ย มันมีการกระแทก เหมือนเป็นการกระแทกนะครับ ตลอด เพราะว่าอาจจะเป็นการรับแรงบิดแรงกดนะ แล้วก็ทำให้โม่เนี่ยขยายตัวเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของลูกปืนเองก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือมันคลืดคลืดนะครับ เนี่ย มันลายนะครับ ลูกปืนลายหรือว่าลูกปืนเป็นตามดนั่นเองนะครับ เนี่ย ตอนนี้อาจจะไม่รู้สึกมากนะครับ ถ้าแต่ถ้าว่าเราถอดออกมาแล้วมาหมุนดูแบบนี้เนี่ย มันจะรู้สึกคลืดคลืดในมือนะครับ แต่ว่าคือมันยังไม่ได้ถึงกับมันแตกนะครับ ก็คือมันเริ่มลายก่อน อาจจะเกิดจากชุดราง ชุดรางเริ่มสึกหรอนะครับ รางหมุนนะครับ รางลูกปืนด้านในเนี่ยนะครับ หรือว่าอาจจะเจอแรงกดมหาศาล แล้วก็ลูกปืนอาจจะมีบิดเบี้ยวนิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่ามันเล็กมากจริงๆเนี่ย เห็นไหม แต่ถ้าซูมดูก็อาจจะเห็นนะ กล้อง เฮ้ย เห็นว่ะ เห็น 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 เนี่ยนะครับ มันจะมีสกรีนอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เบอร์ หกหนึ่งแปดศูนย์สาม R สิบห้า เห็นไหมครับ หกหนึ่งแปดศูนย์สาม เนี่ยนะครับ ก็คือเบอร์ของเขา Swiss Made นะครับ โอ้ ผลิตจากสวิตเซอร์แลนด์นะเนี่ย ที่จริงผมใช้จระบีอยู่แล้ว อันนี้เป็นสีขาวนะ เป็นสีขาวนะครับ โม่ทำมาค่อนข้างเบามาก เป็นโม่ที่เบามาก ตั้งแต่ผมเคยสัมผัสมา โม่ตัวนี้เบามาก เป็นเทคโนโลยีเหมือนกับโม่ทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกับ ดี ที Switch ตรงที่ว่ามันจะมีแหวนด้านในนะครับ เป็นแหวนบิดนะครับ แหวนบิด เวลาเราจะออกเราต้องคีบเข้าหากัน เห็นไหมครับ จุดสองจุด คีบเข้าหากันแล้วก็ดึงออกนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเซรามิกด้วยซ้ำนะ ผมคิดว่าเป็นเซรามิกแล้วเนี่ย สรุปเคสนี้ก็คือน่าจะได้เปลี่ยนลูกปืนนะครับผม คลิปนี้เอาวิธีการถอดโม่ของ Fulcrum มาฝากทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนลูกปืนเนาะ ถ้าลูก อ่า ถ้าเจ้าของล้อตัดสินใจเป็นลูกปืนเดี๋ยวก็จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะลื่นกว่าเดิมมากแค่ไหนนะครับ ส่วนการเปลี่ยนลูกปืนก็ไม่ได้ไม่ได้ยากเนาะ ก็สวมลูกปืนเดิมทับเข้าไปนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีประสบการณ์การซ่อมล้อยี่ห้อนี้ก็เอามาแบ่งปันกันได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ขอบคุณมากๆที่ตามรับชมทุกคนนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ